สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ที่ติดตามรับชม ช่องสมาคมชาแนล และให้กำลังใจช่องสมาคมชาแนลมาโดยตลอด คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนลก็มีข้อมูลเหรียญ เป็นเหรียญที่ หายาก นะครับ ปีพศหายาก เป็นเหรียญชนิด10 บาท พระเศียรใหญ่ของรัชกาลที่ 9ก่อนที่จะไปพบกับข้อมูลเหรียญพศหายากเหรียญนี้ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราเช่นเคย ก็ไปชมข้อมูลเหรียญ เหรียญนี้ จำนวนการผลิต 3 ล้านเหรียญ นะครับ ปีพศอะไร ไปชม ปีพศ 2553 นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ จำนวนการผลิตแค่3 ล้าน นะครับ ในช่วงของกระแส ออกมาจาก กองกษาปณ์หรือว่ากรมธนารักษ์ เหรียญรัชกาลที่ 9 เขาจะเก็บคืน เพื่อไปหลอมใหม่ ก็มีนักสะสมหลายคน ช่องหลายช่อง นะครับก็ประกาศรับซื้อนักสะสมก็เก็บ นะครับก็เลยต้องหายากหน่อย จำนวนการผลิต 3 ล้าน นะครับก็มีแต่คน เก็บ นะครับ ก็เลยต้อง หายากปัจจุบันก็พบเจอ น้อยที่สุด นะครับ ส่วนช่องหลายๆช่อง ก็ประกาศรับซื้อ นะครับเหรียญปีพศ 2553 ราคาก็ยังไม่แพง นะครับ อนาคตต่อไป ราคาแพงแน่นอน ปัจจุบันเขาก็ซื้อขายกันในราคาเหรียญละ 30 บาท นะครับแต่อนาคตต่อไป นะครับก็อาจจะถึง100นะครับถ้าสภาพสวยๆก็เลยต้องมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ เก็บกันพบเจอก็ อย่าเอาไปใช้ นะครับเก็บไว้ จำนวน 100-200 เหรียญ ถึงขาย นะครับ ก็ต้องบอกเพื่อนๆนะครับอีกอย่างหนึ่งว่า คือเหรียญปีพศ 2553 ตอนนี้ หลายคน เขาเก็บและหลายช่องเขารับซื้อ นะครับ อนาคตต่อไปราคา ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับถ้าพบเจอแบบพระเศียรเอียงเกิดขึ้น ในพ.ศ. 2553 นี้ หรือว่าพระเศียรตรง ราคาหลักพันแน่นอน สวยๆก็อาจจะ 2,000 นะครับ ใครพบเจอก็เก็บนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ